ดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็อยู่ใน เกมนี้ก็อยู่ใน หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับ user นะครับ 76208 ตัวแทนภูมิภาคนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้ง 1587 นะครับ เปิดหมากสีแดงนะครับ เป็นหมากสีแดงเปิดด้วยเบี้ยคู่กลางครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยกม้าขึ้นไป เป็นม้าซ้ายไปเลยนะครับ ตอนนี้เปิดเบี้ยเขี้ยวงูขึ้นไปเม็ดมาก็เสริมโคนขึ้นไป เสริมเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ทำอะไรก็ปูเบี้ย3ขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับ สู้กินตัดเข้ามาก็เอาม้ากินตัดเข้าไปนะครับ เอาขุนมาผูกโคน แล้วก็ ทิ่มริมดีกว่าครับ ทิ่มริมเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดนึงนะครับ ทำให้เบี้ย3ตัวเขาเป็นหลังคานะครับ ก็เบี้ย2ตัวนะครับ คุมเบี้ย3ตัวจังหวะนี้ก็เปิดเบี้ยของม้าซ้ายขึ้นไปครับ เบี้ยคู่นะครับคู่ต่อสู้ก็เปิดขึ้นมาสู้นะครับ เล่นโคนในผลกับเราดันโคนในผลเป็นการเหมือนกันนะครับเฮ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้วเราต้องหลบครับ นะครับ หลบแล้วก็หลบอีกนะครับ เบี้ยมาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วตัวนี้ก็ กินกินกิน เอาเรือมาก่อนครับ เอาเรือมา support นะครับ ใต้เม็ดนะครับ ผูกโคนไว้ในตัวนะครับ ถ้าไม่ดีทีไม่เหลวนะครับ ถ้าไม่ดีทีเหลวก็ขยับเม็ดมานะครับ เรือผูกโคนได้นะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้ ว่าไงดีครับ จังหวะนี้ นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อนะครับ ก็วันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ทำคลิปนะ โอ้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาพัง ระเบิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาคงต้องกินกันนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาอะไรกินขึ้นมาครับ ระหว่างม้ากับโคนโคนมาแล้วครับ จังหวะนี้เรากินตัด กินตัด เข้าไป กินตัดตัวนี้ที แทงเบี้ยอ่ะไปกินตัดเข้าไปครับ นะครับ เอาโคนเหรอเอาม้ากินขึ้นมาครับ เอาโคนกินขึ้นมานะครับ ก็ปักเบี้ยใส่เข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้กินสวนมาตำแหน่งนี้เราไม่กินเบี้ยนะครับ เราเอาม้าสับโคนครับ ม้าสับโคนไปก่อนปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกม้ากินขึ้นมาครับ ทีนี้ เบี้ยเราจะกินโคนหรือกินม้าดีครับ กินโคนก็ไปอยู่ตรงหน้าขุนนิ่งๆสร้างบ้านให้ กินม้าสัตว์ใหญ่ เราต้องเอาตัวใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าครับนะครับ เพราะค่าของหมากจะมากกว่าครับ เกิดความกังวลใจนะครับ ว่าจะกินตัวไหนกินม้าดีกว่าครับของใหญ่ไว้ก่อนครับ จังหวะนี้นะครับ คนกินเบี้ยเรียบๆก็ผูกได้นะครับ แต่ไม่เอาครับเอาม้ากินครับ ม้ากินไปจับโคนด้วยนะครับ ก็สวนกันครับคู่ต่อสู้ก็สวนกลับเข้ามาเหมือนกันครับโอ้โห ตอนนี้เรามาดูตัวหมากเป็นต่อคนหนึ่งตัวเนาะ ไป เอาโคนสับโคนขึ้นไป แลกกันไปโดนลุกก็ขยับขุน ติดม้า ติดม้าติดม้า ติดม้าดีกว่านะครับ ติดม้าขึ้นไปครับ ติดม้าในหมากรุกไทยตำรวจไม่จับนะครับไม่ต้องไปบำบัดไม่ต้องตรวจฉี่นะครับ ม้าก็คงกลับไปที่เดิมเราก็จะเอาเรือไปกดนะครับ เป็นต่อแค่โคน ยังชนะไม่ได้ครับคู่ต่อสู้ยังมีเรือสองลำนะครับเอาเรือมากดก่อน โดนไล่ตำแหน่งนี้ ลงมาไปกินเบี้ยริมไหม เบี้ยริมเราก็ขาดสิครับ จะไปกินของเขานะครับของเราโดนก่อนโอ้ไก่เก้าฟ้าพลาดอีก ครับ ก็เป็นเกมไว10 นาทีนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับถอยขุนกรูดเข้าไปครับโอ้โห โดนดอกนี้ขึ้นไปเกมเริ่มเปลี่ยนนะครับ เบี้ยตรงนี้ก็ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาขุนมาแบบนี้เอาโคนไปผูกก่อนไหมนะครับผูกทั้งม้าผูกทั้งเบี้ย นะครับ เมื่อเราผิดพลาดไปก็ต้องไปหาวิธีแก้ไขนะครับค่อยๆประคองตัวก่อนนะครับ เรือของคู่ต่อสู้พร้อมกว่านะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับนะครับ ก็เล่นกับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับสูงๆนะครับ 1,500 1,600 ในแอปนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับเก่งมากนะครับ ตัวตึงครับตึงมือนะครับก็ แต่ก็สวนกันมันนะครับเพราะว่า <coughs> เสริมโคนขึ้นไปก่อนครับ สวนกันไปสวนกันมาแล้วถ้าเราคิดน้อยนี่ก็ทำให้เราพลาดได้ครับคู่ต่อสู้ก็พยายามไหลตัวขึ้นมาครับนะครับจะมาโจมตีขุนและโคนเราก็ขาดด้วยนะครับ พลาดเบี้ยแต้มเดียวนี่ไหลมาเป็นชุดเลยนะครับเอาเรือมาผูกก่อนครับนะครับ ค่อยๆค่อยๆประคองไปก่อนครับนะครับคิดถึงประคองที่อยู่สุพรรณนะครับ คิดถึงลาวันที่เมืองยะลานะครับก็ค่อยๆประคองครับประคองก่อนมาครับโอ้โหมาอีกมากันเยอะแยะใหญ่โตนะครับ ทั้งเบี้ยทั้งม้าดีนะเรือของคู่ต่อสู้ยังมาไม่ได้นะครับ ถ้ามาได้ไก่เก้าฟ้าก็คง กลายเป็นไก่ต้มแน่ๆครับจังหวะนี้ก็ถอยม้าก่อนไหม ถอยม้าเขาลุกเราขึ้น ถอยม้าก่อนครับ <coughs> ตั้งใจจะเอาถอยม้าแล้วเอาไปบังนะครับไปบังที่ตำแหน่ง จอจานนะครับจอจาน6นะครับไล่เรือด้วยนะครับ ก็เป็นการลดแรง ครับลดแรงของคู่ต่อสู้นะครับโอ้โหโดนรุกครับโดนรุกก็ ขยับมาด้านข้างกับขึ้นข้างบนนะครับ ใจถึงไหม ใจถึงก็ขึ้นข้างบนเลยนะครับ ขึ้นไป ล่อเป้าหน่อยครับ แม่ทัพไปคุยเองนะครับก็ ถึงคราวรบเราก็ต้องรบสุดใจนะครับคู่ต่อสู้หมุนม้ามาเนี่ยเหมือนกับรู้ว่าเราจะเอาม้าไปไล่เรือ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ก็สมราคานะครับตัวแทนภูมิภาคครับ 1,500 นะครับ87ครับเกือบ 1,600 ครับจังหวะนี้ก็ไหลขุนไป พูดอย่างกับไหลโคนนะครับ ไหลขุนขึ้นไป โดนรุก อย่างน้อยเราก็กอดเบี้ยไว้นะครับกอดเบี้ยหงายกับกอดเม็ดนะครับไหลขุนขึ้นไปครับ กอดไว้รักกันไว้เถิดนะครับ เราเกิดร่วมแดนไทยนะครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไก่ก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่งกล้าสามารถอะไรนะครับ แต่อยากที่จะสร้างความสนุกนะครับ โดยผ่าน ตัวหมากรุกไทยนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบครับอุ้ย มาอีกแล้วนะครับคู่ต่อสู้นะครับเราคงต้องใส่เกียร์แมวนะครับใส่เกียร์แมวถอยหลังนะครับ ไปให้ไวนะครับ ถอยกลับมานะครับเราจะไปอยู่ในอ้อมอกของม้านะครับของม้าของเม็ดนะครับไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับแหม ไก่ก้าวฟ้าพลาดตัวเดียวนะครับ เบี้ยตัวเดียวนี่ โดนไล่ตีเกือบโดนเช็คบินครับจังหวะนี้ก็ปลอดภัยขึ้นแล้วนะครับ ขุนเรามาอยู่ในตากดก็จริงแต่ก็ ยังไกลหัวใจครับคู่ต่อสู้หงายเบี้ยแล้วนะครับ เอาเรือออกไหม ทีแรกว่าจะเอาเม็ดต่อนะครับ เม็ดต่อก็ยังไม่ได้อะไรเอาเรือออกดีกว่าครับนะครับ เรือชิงคลองครับออกคลองครับ คู่ต่อสู้ต่อเราก็ ดันขึ้นไปนะครับมีเบี้ยมีม้าผูกอยู่นะครับลุกอีกหนึ่งดอกนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเราก็ได้หงายนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนครับไม่สนเราก็เอาเรือไปลุกครับปักไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับคู่ต่อสู้ก็เอาเรือมาปิด ไม่ได้ดังใจเลยครับจังหวะนี้ก็ เอาเรือมาอีกลำไหม เรือลำก็มีประโยชน์เรือเราผูกอยู่แล้วนะครับ เรือเราผูกอยู่แล้วก็กินเลยนะกินเลยนะครับ กินปักเข้าไปขุนมานะครับ กินปักเข้าไปขุนมายกม้าไปไล่เรือนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนมากินเบี้ยนะครับ ปักเข้าไปเอาเรือเอาม้าจับเรือนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเนี่ยเอ้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ อย่างนี้ก็หนุมานถวายแหวนนะครับ หนุมานถวายแหวนปักโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ ปักเข้าไปนะครับ โอ้โหเรือหนึ่งลำนะครับแลกโคนแล้วครับคู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาเม็ดกินได้ครับก็โคนกินขึ้นไปเรียบๆนะครับ เกมเริ่มเปลี่ยนแล้วครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าเริ่มกลับมาแล้วนะครับหมุนโคนกลับมาตั้งหน้าใหม่ครับ อ้าวคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม รับฟังการบรรยายหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีโชคดีมีชัยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ